สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับร้านสุขสวัสดิ์โซลาร์เซลล์บุรีรัมย์นะคะ วันนี้เรามีสินค้าเกี่ยวกับโคมไฟโซลาร์เซลล์มานำเสนอให้กับผู้ที่สนใจนะคะ สินค้าของเราจะเป็น NPV โคมไฟ UFO โซลาร์เซลล์นะคะ รุ่น NSL 5 นะคะกำลังไฟอยู่ที่ 250 วัตต์ค่ะ แบตเตอรี่อยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์ขนาดโคมไฟของเราอยู่ที่รัศมี 55 สูง 12.5 เซนติเมตรนะคะ วิธีการใช้งานของเราก็คือ กดปุ่ม 1 ครั้งเพื่อเปิดการใช้งาน กดปุ่ม 2 ครั้งระบบเซ็นเซอร์จะทำงาน กดปุ่ม 3 ครั้งเพื่อปิดการใช้งานนะคะ ทางร้านเราจะมีขาตั้งแผงให้ลูกค้าไป 3 ชิ้นนะคะ ชิ้นละ 1 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดดูว่าถึง 1 เมตรหรือเปล่า 1 เมตรนะคะ แล้วเราก็จะมีแผ่นเพจเพื่อให้ลูกค้าใช้ยึดติดกับปูนนะคะ ส่วนข้อต่อแต่ละชิ้นก็จะมีน็อตเพื่อใช้ยึดติดให้แน่นค่ะ ต่อไปเราจะมาดูโคมไฟนะคะ โคมไฟของเราก็จะมีเม็ด LED อยู่ที่ช่องละ 80 เม็ด LED นะคะ รวมกันทั้งหมด 5 ช่องก็จะเป็น 400 เม็ด LED นะคะ แล้วก็จะมาลองเปิดการใช้งานกันเลย กดปุ่ม 1 ครั้งเพื่อทำการเปิดใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองคว่ำแผงลงนะคะ ว่าไฟจะดับหรือเปล่า ไฟดับนะคะ แปลว่าแผงกำลังชาร์จไฟอยู่นะคะ เราก็จะมาพลิกแผงขึ้นว่าไฟจะติดหรือเปล่า ไฟติดนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูฟังก์ชันรีโมทของเรานะคะ ปุ่ม Away จะเป็นปุ่มเปิดใช้งานตลอดทั้งคืนนะคะ ปุ่ม Off จะเป็นปุ่มปิดใช้งานนะคะ ลูกค้าสามารถลดแสงหรือเพิ่มแสงได้ที่ปุ่มบวกแล้วก็ปุ่มลบนะคะ ส่วนปุ่ม Induction นะคะ จะเป็นฟังก์ชันตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวนะคะ เช่น คนเดินผ่านไฟก็จะติดอัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเดินผ่านไปสักพักไฟก็จะดับอัตโนมัติค่ะ ลูกค้าสามารถตั้งเวลาได้ที่ 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ 6 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปเราจะไปดูการประกอบขาตั้งกันเลย ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการใช้ประกอบขาตั้งของเรานะคะ ก็จะมี 6 เหลี่ยม แล้วก็ประแจเบอร์ 10 นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเลือกเอาขาตั้งท่อนแรก มันจะมีขนาดเรียบลักษณะเรียบเท่ากันนะคะ เราก็จะเอาใส่ เราก็จะทำการนำหกเหลี่ยมขันทีละข้างนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเอา2ท่อนที่เหลือ ต่อกันค่ะ แต่ขั้นตอนนี้เราจะใช้ประแจเบอร์ 10ขันให้ครบทั้ง3ด้านนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำโคมไฟไปต่อกับท่อนที่2กับท่อนที่3ที่เราต่อกันไว้นะคะ โดยการใช้ประแจเบอร์ 10 ขันเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็คือขาตั้งโคมไฟที่เราประกอบสำเร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูการใช้งานในโหมดกลางคืนกันค่ะ
ตอนนี้นะคะ เรามาลองใช้งานในตอนกลางคืนกันเลยนะคะ เราจะเปิดการใช้งานโดยใช้รีโมทตัวนี้นะ โอ้สว่างมากเลยนะคะ ดูจากรัศมีความสว่างแล้วก็ สว่างมากเลยค่ะ สว่างมากเลยทีเดียว รีโมทนี้ตามที่แนะนำไปนะคะ ก็คือสามารถเพิ่มลดแสงสว่างได้นะคะ ลูกค้าก็สามารถตั้งดู มันอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่เพราะเราถ่ายผ่านวิดีโอนะ ลองลดดูค่ะ นี่ค่ะ ลดได้ประมาณนี้นะคะ ลดได้ระดับต่ำสุด สูงสุดก็ที่เราเปิดครั้งแรกค่ะ โดยใช้ปุ่มเพิ่มลดนะ Introduction เป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะ เวลามี คนเดินผ่านหรืออะไรเดินผ่านก็จะเปิดการใช้งานแล้วก็จะดับลงนะคะ เวลาไม่มีสิ่งอะไรเดินผ่านก็จะเป็นไฟรีๆซึ่งตอนนี้เราไม่สามารถลองได้นะคะ เพราะเราใช้น้อง ถือเสาให้เนาะ ปุ่ม 2H 3 4H 6H ก็เป็นการตั้งเวลานะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาพร้อมส่งอยู่ที่ 2,990 บาทนะคะ เป็นโฟม โคมไฟ UFO นะคะ 250 วัตต์ของ NPV นะคะ พร้อมขาตั้ง ท่อนละ 1 เมตร 3 ท่อนนะคะ พร้อมกันไปเลย ลูกค้าไม่ต้องหาขาตั้งให้ยุ่งยากนะคะ ราคานี้เก็บเงินปลายทางค่ะ 2,990 บาท สนใจสินค้าโทร 0812648296 0613981826 สุขสวัสดิ์โซล่าเซลล์ยินดีให้บริการค่ะ